ทำไมต้องมีขาใจ
ใส่
เออ
ครับ
เอาไว้ใส่ไม้ข่วย
เออ
หรือไม้ไขว้
สองอัน
เนี่ยสองอันข้างหน้าเนี่ย เวลาทอมันจะ
อันนี้
บิดขึ้นบิดทุกคนต้องได้ทำแล้วก็ทำไปใส่ฟืมตัวเอง
ของใครเท่าไหร่จำไว้ อันนี้เนาะแต่โบราณเนี่ยมันจะช้า
หนึ่ง สอง สาม
จิ้ม
งัดขึ้น
งัดขึ้นมากำไว้
งัดขึ้น งัดขึ้นมากำไว้
กำไว้
แล้วก็
พีอย่างนี้เอานิ้วมือก็ใส่
สวม สวมแล้วก็มา
ก็ทิ้งใส่
ทิ้งได้ สมัยก่อนเราใช้ไม้
ใช้
ไม้จิ้มฟัน หรือไม้เสียบลูกชิ้น นับทิ้ง นับทิ้ง นับทิ้งใช่ไหมครับ เราจะนับทิ้งนับทิ้งแต่ตอนเนี้ยพอเรามีกระบวนการคีนเอาคีนคีนคือควักอ่ะคือการควักอ่ะแล้วเก็บแล้วมันจบที่เดียวกายหนึ่งกายสองกายสามแล้วก็ควัก
อย่างนี้
สวมแล้วก็มาทิ้ง
ครบหลบนี่คือจะไปจบตอนท้าย
หนึ่งแล้วนะ
เดี๋ยวนะ
สองสามสี่หนึ่งหลบแล้วนะ
หนึ่งลบเนี่ยคือจะจบตรงนี้
เพราะว่าเราไม่ได้วางก่อน ก่อนจะไปไหนเราทำอย่างนี้ก่อน
ทำก่อนเป็นก่อน
มือนี้ลากไหม
ลาก
มือนี้ลากไป
นี่ใช่ไหมครับ
เดี๋ยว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 อันนี้ก่อนลากนี่ลากไม้
มันตรงไหน
ทำไมทุกคนต้องทำของตัวเองนะ อันนี้คือสาธิต แล้วทุกคนต้องทำของตัวเอง คนละ5หลบเพื่อไปสืบใส่ฟืมตัวเอง
อ๋ออันนี้คือสาธิตสิ
ไปใส่น้ำเด้อ
ยังไม่ใช่ว่าเอาอันนี้มา
ยังไม่ของจริงนะจ๊ะหนู
พอในเมื่อดอกข้างบน
แล้วอันนี้เอาไปทำอะไร
เพราะมันมีดักเฟือเดี๋ยวมัน
สวัสดีครับ
อันล่างอันล่างไง
อันล่างไงถูกแล้วปั๊บ
แบบนี้บางเบา
ข้างไหนคะนั่นเอ้ยชีวิตฉัน
อย่าลืมอยู่มืออยู่ข้างบนเสมอ
อ้อมบนก่อนอ้อมบนก่อน
แล้วค่อยหงาย
มือตรงนี้ต้องอย่างนี้
อึ๊บ
ครึ่ง
ตรงกลาง
ส่วน
ทีละสอง
ปึ๊บปึ๊บ
นั่นแหละนั่นแหละ
กำไว้ดีๆ จะหลุด เดี๋ยวหลุด เดี๋ยวหลุด เดี๋ยวหลุด
ปล่อย
ปล่อยนี้ปึ๊บแล้วก็อย่างนี้
ตั้ง
ตั้งนี้
ตั้ง
แล้วก็นี้
แล้วก็วาง
ง้ำ
แล้วก็เอา
เอา
อันไหน
เชือก
ล่าง
อันนี้ปึ๊บ
พอแล้ว
พอแล้วกลาง
พอ ยังไง
หนึ่งสอง
ภาษา
กลับไปดีไปเล่นหมากเก็บคัก
นั่นแหละ
ตั้งมือ แล้วก็สวม แล้วก็สวม สวม
ตั้งมือไปเลยกันเลย
เอาครบเลยเหรอ